ออกจะหน้าตาดีขนาดนี้ชื่อเห็ดแมลงวันได้ไง จากที่เราไล่อ่านบทความมาได้ใจความว่า แต่ก่อนชาวพื้นเมืองยุโรปเนี่ยชอบใช้เห็ดตัวนี้ไปผสมกับนม แล้วก็เอาใส่จานเพื่อที่จะเอาไปหลอกล่อแมลงวัน ให้มันมาตอมให้มันมากิน แล้วก็ใช้พิษของเห็ดในการกำจัดแมลงวัน แล้วพอเรายิ่งอ่านบทความหลายๆบทความไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเราแบบยิ่งหลุดเข้าไปในนิทานแฟนตาซีเลยทุกคนมันสนุกและตื่นเต้นมาก นอกจากเห็ดชนิดนี้จะถูกพูดถึงในทำนองที่ว่าห้ามกินมันเข้าไปเด็ดขาด เพราะว่ามันมีพิษ แต่ในทางตรงกันข้ามเจ้าพิษที่ออกฤทธิ์หลอนประสาทของมันนี่แหละ ที่เป็นตัวดึงดูดกลุ่มคนบางกลุ่มให้เข้ามาสนใจแล้วก็นำมันไปใช้ พิษของมันสามารถลดความรุนแรงได้โดยการนำไปต้มเทน้ำทิ้ง หรือว่านำไปอบหรือเอาไปตากแห้ง ในบทความกล่าวว่าหมอผีไซบีเรียนิยมใช้เห็ดตากแห้งชนิดนี้ ร่วมในการประกอบพิธีต่างๆ เพื่อให้เกิดความเคลิบเคลิ้มมึนเมา และยังกล่าวอีกว่าในช่วงปลายธันวาหมอผีจะนำเห็ดตากแห้งชนิดนี้ไปหย่อนลงในปล่องควันของกระโจมที่พักต่างๆ ซึ่งน่าจะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ฤทธิ์ของมันเนี่ยสร้างความเคลิบเคลิ้มในช่วงของการสังสรรค์ตอนช่วงเทศกาล ถึงขั้นมีการพูดถึงลุงซันต้าตัวอ้วนใส่ชุดสีแดงขาว แบกเป้สีแดงใส่ของขวัญหย่อนลงไปในปล่องควันของแต่ละบ้าน ในบทความทิ้งท้ายไว้อีกว่า และด้วยฤทธิ์หลอนประสาทของมันนี่แหละ อาจจะเป็นที่มาของตำนานเรนเดียร์ลอยได้